น้าบิ๊กกินอะไรวะเขาเดินมาตึงแรงตายกับบิ๊กเลยวะน้าบิ๊กกินอะไรวะ โอ้ยแบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
เอาไปเป็นอะไร
เดินมาทำกันนะบิ๊กกินอะไร
เอาไปเป็นอะไร
กินนมแหละว่านะบิ๊กกินแหละว่ากินนมอยู่ แล้วเขาเดินมาถามว่านะบิ๊กกินอะไร
ไป ไป ไป
จ๋า
ไป
นะบิ๊ก
ไม่แบบอันนี้
นะบิ๊กกินอะไร
นะ แต่อันนี้
กินอะไรอะไรอะไร
กินอะไรจ๊ะ
เออบิ๊กกินอะไรจ้าเนี่ยเดินเนี่ยเดินมาถึงแรงตายเดี๋ยวนะ แรงตายเลยวะนะบิ๊กกินอะไรวะ
เราไปกินนมจ๊ะ
ผมขอไก่เถื่อนกันเยอะมากอาจจะยากหน่อยนะตอนนี้ แบตเกินละหกเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่เนาะ แล้วพี่ขอไปชาร์จแบตก่อน
ไม่ยาก
เอออาจจะหน้าระยองหน่อยแต่ว่าพูดใต้เก่งมากคนนี้ จะเป็นอะไร
อืม นอน
อ่ะนอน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 
ไม่
อ่าแล้วแต่เธอละ
มันน่าจะน้ำ
วันนี้เพิ่งกินข้าวไปจ้า กินข้าวกับอะไรนะเมื่อเช้า
เจ๊
อ่ะติดเย็บติดเย็บให้พี่หน่อยครับ อย่าเพิ่งแบตมันจะหมดไงประเด็นอะแต่ว่าไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์มา
มันน่า เด็กเจี๊ยบแล้ว
เออติดเล็บบิ๊กเหรออุ้ยใครมาติดเนี่ย
มันต้อง
อ่ะฉันเป็นฉันฉันชื่อโมเน่นะเธอคือโมโน่นะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
ตอนนี้มาแล้ว
เดี๋ยวที่มาแล้วหรอนะปะโปนะ
บอบอนะ
เออปะโปนะใส่แพมเพิร์สก่อนนะ
ใส่บอ
เพื่อนก่อนนะคะ
หนัก
นะ
เออ โอ้ยนัก
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยมันปะโปมันเห็นไข่นะพี่พี่เขาเห็นไข่
มานี่เลยมา
อ่าพี่ส้มแบบพี่ส้ม
มานี่เลยไม่ได้ มาใส่เสื้อผ้าก่อนโน่
เออ
ใส่เพื่อนก่อนนะ
ใส่แพมเพิร์สเสร็จแล้วมาหาบิ๊กเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามิจะกัดกินไข่นะ
โน
ได้เดี๋ยวยายมาค่ะ เอาทาไหมลูกครีมเอาทาครีมก่อนเอาใช้ครีมเอามือมา เดี๋ยวจะทาครีมเอาคือมือมา
อ้าว อ้าว อ้าวไปไปทาครีมไหมทาครีมไหม อาบน้ำไหม
มาไม่อ่ะ
ใครจะพี่ต้าอาบน้ำให้ยกมือขึ้น
นะ
พี่น้องโซ
มาก่อน
โมเน่ใช่ไหมโมเน่ไม่อาบน้ำใช่ไหม
โมเน่ไม่
ไม่
อ่าโมเน่ไปอาบน้ำก่อนไป
โมเน่ไม่หอมเลยใช่ไหม
ไม่อ่ะไม่
อ่ะไม่อาบน้ำเหรอเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวไหมอ่ะพี่ไข่หนูพี่ไข่หนูไปอาบน้ำด้วยไปเอาไปอาบน้ำไหม
พี่จะใส่เพื่อนให้ก่อน
เอาไปอาบน้ำไป มาเอาเอามือมา
เชี่ยง เชี่ยง เชี่ยง
อืมให้พี่พี่ดูสิ อ่ะเอาไปอาบน้ำไปเอาไปอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวยายมาครับ
อ่ะงั้นพี่เอาคืนแล้วอาบน้ำก่อนไป
ยายไปอาบน้ำเหมือนโซซี่เลยโซซี่ก็ต้องอาบน้ำยายก็ต้องอาบน้ำเหมือนกัน
อ่ะใส่ไหม
นี่ใจเอง
เดี๋ยวไปหานาบิ๊กนะที่ฉันใส่เสื้อผ้าให้แล้วอะ
นาปิ๊กตับ
จับ
นาปิ๊กเต็ม นาปิ๊กมีอันนี้
อันนี้อันนี้เออของหนูมีไหม
ใส่แป้งไหมเอาแป้งให้ไหม
บิ๊กซื้อให้เอาไหม
เอาแป้งให้
เอา
อ่าเอากี่อัน
นั่งลงแป้งนะ
อ่า
ห้าอันเลยเหรอ
เออ นั่งลงโอ้
อ่า
ห้า
ไม่ทาให้ดีก่อนอันเนี้ยทาถูๆก่อน
ห้าอันอ่ะบิ๊ก
ทาให้ดี
อ่าถ้าหลุดนะถ้าหลุดนะมันจะเจ็บนะอ๋ออ๋อหลุดมันเจ็บนะบิ๊กไม่ช่วยนะ <laughs> ไปอาบน้ำไปบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่
ไม่เอา
เดี๋ยวโมนี่อาบน้ำเสร็จมาไลฟ์ใหม่ไป
ไม่ใจ
บ๊ายบายก่อน
บายบาย
ไก่เตือน เออกันเตือนตัง
มู มู
อ่ะพี่พี่ตาจับไปเลยเอาไปอาบน้ำเลย
ใส่กางเกงขาเดียว มายกขึ้นไหม
อ่านี่จับเลยจับไปอย่างนี้เลยนี่นี่อุ้มไปอย่างนี้เลย ตัวไม่ใช่เล่นๆนะ อุ้ยหล่อจัง
แต่ไม่ดูแต่นี่เราไม่ลองเลยตึ้นอ่ะแต่ว่าจะเราลองแล้วใหญ่ก็ทิ้งแล้ว ก็รู้แล้วดูต่อไปถ้าลองใหญ่ทิ้งเลยไม่เอาลอง
ผมก็มีอยู่แค่นี้เออ
เอาอยู่นั่นแหละ
ผมก็มีอยู่แค่นี้อย่ามาบูลลี่นะ อย่ามาบูลลี่ผมพี่เน่นะ เออ ผมน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
บุรีบอกไป
เอาน้องโต
บอกไปไป
ละกันละกันละกัน
ไป
รักก่อนไปรักกันก่อนไปรักกันก่อนไป
ไป ไปบ้าง นี่แบบว่าว้าว
มานี่
เดี๋ยวนะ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 มีคนมาเม้นแบบนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะบิ๊กตั้งค่าคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง แม่แม่โทรศัพท์โทรศัพท์ฉัน
เออเออ
อ่ะฟังนิทานก่อนฟังนิทานก่อนเดี๋ยวบิ๊กจัดการคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง
เพื่อนๆเข้ามาช่วยเหลือเจ้ากระต่ายผู้โชคร้ายแล้วรีบดึงแขนเขากันใหญ่
เออนี่นี่อยู่นี่นี่นี่
เหล่ากระต่ายจึงแข่งขันกันต่อ ส่วนหมาป่าจอมวายร้ายแจ็คที่คิดว่าต้องจับเหล่ากระต่ายได้แน่ กลับโดนผึ้งรุมต่อยเพราะมือเหนียวเหนอะหนะไปด้วยน้ำผึ้ง
หมาป่า หมาป่ายาหมาป่าช่วยยายด้วยมายายอุ้มหมาป่าด้วยมายายอุ้มหมาป่า
เขาพลัดตกลงไปในบึงขณะวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว
หมาป่าไม่ร้องนะยายอุ้มนะลูกนะ
เอามาเนี่ยไก่เถื่อนเหรอได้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  นี่เออดูดิ
กลัวเลยยายอุ้มด้วยเอา
นั่นไง นั่นไง
ในที่สุด
ผมยังไม่แห้งนะลูก
ก็มาถึงริมแม่น้ำสำหรับการแข่งขัน ขณะที่เหล่ากระต่ายกำลัง หนึ่ง เขาวางผักกาดแก้วกรอบไว้บริเวณที่กระต่ายเข้าไปอยู่ เขาหยิบตาข่ายยาวมาถึงไว้ในมือและปีนขึ้นต้นไม้
อุดหนุนกาแฟโอเคขอบคุณครับ
เหล่ากระต่าย
ได้เลยได้เลยได้เลยกาแฟเหลือสองร้อยอยู่ตรงนี้
อย่างรวดเร็ว จนตัวหนึ่งนำหน้าอีกตัวก็เร่งความเร็วจนแซงได้
แห้งแล้วมั้ง อีกนิดนึงก่อนนิดนึงได้ปะ
ทั้งสามก็มาอยู่ในที่เดียวกันเป็นอันสิ้นสุดการแข่งขัน พอเหล่ากระต่ายเห็นผักกาดวางอยู่ตรงนั้น
อ่าพี่พี่ดูหวีให้เขาดูผมหน่อย
พวกเขาก็รีบกัดกินทันทีด้วยความหิวโหย ขณะที่เจ้าหมาป่ากำลังจะจับกระต่ายจากต้นไม้
นั่นไงหมาป่ามาแล้วนะหมาป่ามาแล้วนะ
นกกระสาอพยพตัวหนึ่งก็บินเข้าไปติดในตาข่ายของแจ็คเข้า และยังคงบินต่อไป
ให้พี่พี่ดูหน่อยพี่พี่ดูหน่อย
ไม่
อุ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ไม่ได้
ในที่สุดเหล่ากระต่ายก็เข้ามาใกล้แครอทมากแล้ว
ให้พี่พี่ดูหน่อยให้พี่พี่ดู
พวกเขาจึงออกวิ่งไปยังแครอทเป็นด่านสุดท้าย
เออ นี่ไงเรียบร้อย
หมาป่าแจ็คผู้ปลอมตัวเป็นแครอท
ว้าว
รอเหล่ากระต่าย
หนึ่งร้อยเด้อแล้ว
เส้นชัย
หนึ่งร้อยบ้านแล้วขอบคุณครับ เฮ้ยพี่พี่เขาช่วยอุดหนุนเราหนึ่งร้อยคนแล้ว
ในขณะที่เจ้าหมาป่ากำลังหลับตารอให้กระต่ายเข้ามาและอ้าปาก
เฮ้ยขอบคุณครับ นี่เรียบร้อยแล้วผมมิเน่ได้หัวแป๊บเดียวกาแฟไปหนึ่งร้อยแล้ว
ชาวสวนชราผู้หนึ่งก็เดินเข้ามาอย่างมีความสุข คิดว่าเจอแครอทยักษ์เข้าให้
โอ้เออขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่ะจะดูหมาป่าไหม ดูดูพี่เปิดหมาป่าให้ดูแอบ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  ดูไหม นี่นี่ไงหมาป่า กับกระต่ายอ่ะ อ่ะไก่เจเนอร์ปีปีฟังก่อน ดังๆอีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวพี่เปิดอันนี้แพ้เจ็ดตัวดีกว่าที่แม่มันกินเข้าไปชอบเรื่องนี้มากใครเปิดให้ฟังไม่รู้ แพ้เจ็ดตัวเออ นี่ไงแพ้เจ็ดตัวเปลี่ยน แม่ พี่พี่น้อยพี่น้อย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในกระท่อมหลังน้อย
ใครก็ได้ ไม่มีใครเลย นั่นไงนี่ฟังนะอ่ะพี่ชาลีแม่มา
แม่แพะและลูกๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ลูกแพะตัวน้อยน่ารักมาก พวกมันดูเหมือนของเล่น
อืม พี่พี่เขาซื้อไปหนึ่งร้อยบ้านแล้วอะ
แม่ทั่วไป
แล้วไปโม้พี่เมย์หน่อย
ก็รักลูกแพะเป็นอย่างมาก เธอปกป้องพวกเขาจากสัตว์ป่าทั้งหลาย
ได้มาหนึ่งร้อยเด้อแล้ว เก่งมาก
วันหนึ่งก่อนที่เธอจะออกไปหาอาหารในป่า
เออแป๊บเดียวเมื่อกี้แบบห้าสิบอยู่เลยอะ
เธอเรียกลูกๆออกมาใกล้
แล้วได้หัวไปแป๊บเดียว
และ
เฮ้ยไปขาตั้งกล้องเหอะเออแป๊บนึงอยู่ในรถอะขี้เกียจขาดตอนนะดิ
ลูกๆที่รัก แม่จะเข้าไปในป่า อย่าเปิดประตูให้ใครล่ะ ถ้าเจ้าหมาป่าเข้ามาได้
ชื่ออะไร
มันกินพวกเราหมดแน่
พี่ต้า
มันเจ้าเล่ห์มากนะ มันจะปลอมตัวมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อมาหลอกลูก
โอเค
แล้วเราจะรู้ว่า
อาบน้ำแล้วนี่ไงดูผมเขาสิอ่ะ หวีมาแล้วเนี่ยดูหน้ามาน้อยๆดิ
หมาป่ามีเสียงห้าวและแม่มีลูกและมีเสียงหวานเจ้าจะจำเขาได้จากเสียงที่ต่ำและห้าวทันที
อาจจะเหมือนหมวกกันน็อกอะตรงเนี้ย ยายเล็กตามใจไหม
ขณะที่เธอกำลังจะจากไป เธอก็นึกขึ้นได้เธอจึงหันไปยังลูกแพะ
ยายเล็กตามใจไหมเออ
อ้ออีกอย่างนะเท้าหมาป่าเป็นสีดำและเท้าแม่สีขาว
นี่อ่ะให้ดู คือเมื่อวานตอนมาหาแฝดอะคือเป็นเหมือนหมวกกันน็อกอะตรงเนี้ย
จะจำเขาได้จากเท้าที่
ไม่ต้องห่วงครับแม่ เราปกป้องตัวเองได้
แม่ไว้ใจเราได้เลย แม่แพะจูงคิดลูกแพะทีละตัว
ทำตาตีด้วยนี่ทำตางี้
และเข้าไปในป่า
ทำตางี้ หรอ เออ
เจ้าหมาป่าเฝ้ามองจากไกลๆ
ไปดูหน่อยสิว่าต้องต้องทำไงถึงจะสวยมั่งคนนี้
เมื่อมันเห็นว่าแม่แพะกำลังจะออกไปแล้ว
ต้องทำจมูกอีกนิดนึงนะจมูกตรงนี้มันจะต้องโด่งมาอีกนิดนึง
มันจึงรอสักพักแล้วมันจึงมาถึงหน้ากระท่อม
จมูกตรงนี้ต้องโด่ง
และเคาะประตู
ปากก็ต้องเป็นกระจับอีกนิดนึง ตรงนี้ปากตรงนี้ แล้วคางอะต้องยื่นออกมานิดนึงนะ แล้วตรงแก้มนะอาจจะต้องเก็บดึงเข้าไปหน่อย
ใครอ่ะ
เปิดประตูลูกน้อยแม่มาถึงแล้ว
โอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวพี่แก้หมอทำให้ไหม
แม่เอาอาหารอร่อยๆมาด้วย
เดี๋ยวจะได้สวยๆ
ลูกแพะจำเสียงห้าวของหมาป่าได้ทันที พวกเขาตะโกนออกไปทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตู แกไม่ใช่แม่เรา
พี่ตาพี่ตา
เสียงของแม่ต้องหวานและไพเราะกว่านี้
ทำอะไรอยู่ เปิดไปเปิดเปิดรถบิ๊กให้หน่อยดิ
แกคือหมาป่า หลอกเราไม่ได้หรอก
เปิดรถบิ๊กตรงตรงฝั่งคนข้างๆหยุดก่อนยังไม่ตั้งให้จบเลย
หมาป่าโกรธมากเพราะหลอกลูกแพะไม่สำเร็จ
แล้วหยิบขาตั้งกล้องมามันจะเป็น วงกลมอะวงกลมแบบขาดูดูข้างหน้าหยิบมา
มันจึงไปที่ร้านเพื่อซื้อชอล์กก้อนใหญ่และกินเข้าไป ตอนนี้เสียงมันฟังดู
ไม่บ้านฟังมันจบเลยเมื่อกี้เดินไปหยิบแล้วไม่รู้ให้ทำอะไรด้วย
กลับไปที่กระท่อม และเคาะประตูอีกครั้ง
เรียบร้อย
คราวนี้หมาป่าเริ่มพูดด้วยเสียงนุ่ม
โซโซอยู่กับยายๆจ้า อ้ายเหลือจะเชื่อคนกดกาแฟไปเยอะมากโซโซขายของไหม
น้อยเปิดประตูแล้ว นี่แม่เอง แม่เอาอาหารจากป่ามาให้แล้ว
เอานิทานไหมลูกเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังไป
เมื่อได้ยินเสียงนุ่มของหมาป่า
แม่เมย์นอนอยู่
ลูกแพะก็คิดว่าเป็นแม่ตนจริง
เดี๋ยวเขาก็น่าจะมาไลฟ์ต่อจากบิ๊กนี่แหละสิบจุดสิบของเขาอะวันเนี้ย
ๆแต่ในขณะที่เขากำลังจะเปิดประตู
เนาะอาจจะคิดว่าจะไลฟ์
ลูกแพะตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเท้าข้างใต้ประตูก่อน
เนาะ เจอปะ
แน่นอนว่าเมื่อลูกแพะดูจากใต้ประตู
ไปเล่นข้างตู้ตาไป
พวกเขาก็เห็นเท้าสีดำของหมาป่า พวกเขาจึงตะโกนอีกครั้งโดยที่ไม่เปิดประตู
เราไม่เปิดประตูให้แกหรอก
เท้าของแม่ไม่ใช่สีดำ
นั่นไง
เท้าแม่สีขาวแกคือหมาป่าด้วยความโมโหจัดหมาป่ากลับไป
เท้าของแม่ไง มันเป็นสีดำอย่างเงี้ย
คราวนี้มันไปที่ร้านขนมปัง เมื่อคนอบขนมปังเห็นหมาป่าก็ประหลาดใจมาก
<laughs> เจอปะโอเคอันนี้แหละ
ฉันเป็นมังสวิรัติแล้ว ดังนั้นฉันจะกินแต่ขนมปังอย่างเดียว
เป็นไรเจ็บตรงไหน เป็นไร
ฉันขอแป้งหน่อยได้ไหม
โอเคขอบคุณครับ
หมาป่าออกมาจากร้านขนมปังพร้อมกับ ถุงแป้งเล็กๆ เมื่อมันเข้าใกล้กระท่อม มันเปิดถุงและเทแป้งใส่เท้า ตอนนี้เท้ามันก็เป็นสีขาวโพลน หมาป่าเจ้าเล่ห์เคาะประตูเป็นครั้งที่สาม
แล้วหมาป่ามันก็ออกมาใช่ไหม บิ๊กหยิบปองแปงให้หนูไปหนูจะได้มีอะไรทำไป
ลูกน้อย เปิดประตูให้แม่หน่อย แม่เอาอาหารมาให้พวกเจ้าจากในป่าแล้ว
นั่นไง
เอาเท้าให้เราดูก่อนจะได้รู้ว่าใช่แม่ของเรา
ไปหยิบบิ๊กหยิบหมาป่ามาให้ปะนั่งตรงนี้นั่งนั่งตรงนี้ยืนตรงนี้ โอเคโอเคโอเคกลัวกลัวกลัว
หมาป่าเอาเท้าที่เต็มไปด้วยแป้งให้ดู
เดี๋ยวบิ๊กมา เออจึม
เมื่อลูกแพะเห็นเท้าสีขาวร้อง
เออจึม มา
เสียเวลาเปล่าจะจับกินให้หมดทุกตัวเลย
นี่เปิดให้ฟัง ที่หมาป่าไปกินกับลูกแพะเจ็ดตัว อะไรครับเอาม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 า จะนอนเหรอนอนได้ไงอ่ะตื่นเช้าเหรอวันนี้ หรือว่าแกล้งนะบิ๊กนะบิ๊กจะทำให้หนูนอนนะหนูง่วงอ่ะ อ่ะจิมจิมไปด้วยแล้วบิ๊กจะเล่านิทานให้ฟังมา แล้วเจอกันไหมไอ้เหี้ยกูหยิบจะขาดตั้งตรงนั้น ยังจะหล่นให้อีกนะ มานอนตรงนี้เออ นี่เรื่องไหนดีนะ บิ๊กหยิบนิทานเรื่องอะไรมาบ้างเนี่ย ดุกดิกหรอมามาดุกดิกดุกดิกดุกดิก นี่ไง ดุกดิกกับพี่เน่หรอ อุ้ยนี่หนูทำทำเป็นงี้ยักคิ้วเป็นไหมยักคิ้วเหมือนดุกดิก ทำเป็นไหม ทำดิทำดิทำไง
น้าบิ๊กกับโมเน่น่ารักมากๆเลยนะคะน้าบิ๊กนะช่วยเลี้ยงโมเน่นะคะสองหน้าหลานนะน่ารักแบบสุดๆเลยสำหรับโมเน่นะคะใครที่ติดตามโมเน่อยู่นะก็สามารถติดตามช่องไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะลงคลิปน้องโมเน่ให้ชมกันบ่อยๆนะจ๊ะ